สั่งต้นเนื้อเยื่อล็อตแรกร้อยต้น หวานกรอบหลายเจ้าที่เขามาถามอยู่ว่าทำไมใบมันเขียวจังมันใช้ที่ผมดีไปใช้ที่พี่มันอาจจะดีกว่าก็ได้ต้องมาดูว่าผมใช้อะไร วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาชมสวนนะครับนะอินทผลัมบ้านสระกระโจมนะครับอยู่สุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับนะ โรคเอาโรคก่อนโรคเนี่ยมันก็จะเหมือนต้นไม้ทั่วไปที่เราปลูกในประเทศไทยครับแต่ว่าจะน้อยกว่าเพราะว่าตัวอินทผลัมของเขาเนี่ยจะทนส่วนแมลงน้อยมากเพราะว่าใบของเขาแข็งมากพวกหนอนพวกอะไรเนี่ยจะไม่กินใบจะมีแค่ด้วงถ้าด้วงลงก็คือต้องป้องรีบป้องกันเลยก็จะมีจะพวกลาลาน้ำค้างอย่างพวกเนี้ยลาน้ำค้างลาน้ำค้างลาสนิมก็เราก็ใช้เออเขาเรียกอะไรยาทั่วไปเป็นชีวพันธุ์บ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับ ต้องนำเข้าเพราะว่าเป็นต้นเนื้อเยื่อนะครับเมืองไทยยังยังผลิตเนื้อเยื่อไม่ได้อย่างที่สวนเนี่ยเน้นสายพันธุ์กินสดสายพันธุ์บาฮีนะเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือรสชาติเนี่ย หวานกรอบเป็นราชาแห่ง ทะเลทรายเลยล่ะ ในช่วงที่ปลูกเริ่มแรกจะต้นจะออกมาจากแคปซูลก็จะเลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งปีเพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็จะมาลงปลูกการปลูกเนี่ยต้องหนึ่งต้องเตรียมหลุมดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเราต้องเตรียมเตรียมหลุมเตรียมดินให้เขาใหม่ปรุงใหม่เกือบทั้งหมดอย่างอย่างที่สวนเนี่ยก็คือ เมตรคูณเมตรเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือการเจริญเติบโตจะดีกว่าการดูแลเนี่ยเริ่มแรกอาจจะต้องดูแลเขาเยอะหน่อยเพราะว่ารากเขายังไม่เดินเรื่องการให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ยน้อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขาจะทนนะปีแรกเราก็จะให้น้ำให้ปุ๋ยตามปกติเหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไปครับปีสองเราก็จะเริ่มเริ่มตัดแต่งแล้วเพราะว่าตัว อินทผลัมเนี่ยเขาจะมีหนามพวกนี้ต้องตัดออกครับตัดออกหมดเลยบางสวนเขาก็จะลิเลยก็จะเริ่มตัดแต่งหนามตั้งแต่อายุสองปีปุ๋ยก็เดือนละครั้งให้น้ำนี่แล้วแต่บางสวนเขามีน้ำเยอะเขาก็จะให้วันเว้นวันก็ได้อาทิตย์ละวันก็ได้เขากินน้ำค่อนข้างจะน้อย ถุงห่อก็คือ หนึ่งชั้นนอกเนี่ยเป็นถุงกระดาษกันน้ำธรรมดาห่อกันฝนเพราะว่าอะไรทำไมต้องห่อช่วงที่เขาจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเข้าฤดูฝนพอดีบ้านเราไม่เหมือนเมืองนอกเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ป้องกันแสงแดดไม่ให้ผิวเขากระด้างส่วนถุงชั้นในเนี่ยห่อก็ได้ไม่ห่อก็ได้ถุงชั้นในแต่ที่สวนเลือกห่อเพราะว่าหนึ่งเวลาออกจันแล้วเนี่ยจะงดใช้สารเคมีส่วนหนึ่งต้องป้องกันแมลงก็ห่อไว้ดีกว่า เดิมเลยอ่ะผมผมก็ทำทำงานบริษัทนี่แหละพอถึงจุดจุดหนึ่งเราแบบอยากที่จะทำเกษตรเราก็ไปศึกษานะศึกษาตอนแรกได้พืชหลายตัวมากเลยอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีนะแต่พอเราศึกษาแล้วสภาพอากาศแปลงที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้แล้วก็ไปศึกษาดูพืชต่างๆที่มันมันทนแล้งก็มีหลายตัวแต่มันทนแล้งจริงแต่ว่าเราปลูกแล้วมันไม่ตายแต่มันไม่โต <laughs> ก็หาอยู่นะไปเจอ อินทผลัมก็ตัดสินใจสั่งต้นเนื้อเยื่อล็อตแรกร้อยต้นก็เริ่มลงต้นเนื้อเยื่อตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง ก็ทำสำเร็จสองปีแปดเดือนออกผลชุดแรกสูตรแรกเนี่ย เก้าพัน กว่าร่วมหมื่นชุดหนึ่งต้องเสียใช้ได้แค่ปีเดียวชุดเนี้ยผมมารู้จักตัวที่ผมใช้ก็คือเอฟอร์เนี่ยตัดมาครึ่งหนึ่งเลยเอาตีถ้าหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งผมก็เสียแค่ห้าพันคนที่มาดูอ่ะเขาถามว่าทำไมใบมันเขียวผมผมก็บอกว่าไปไปดูของที่ผมใช้ก่อนพี่ต้องเอาไปลองใช้ดูมันใช้ที่ผมดีไปใช้ที่พี่มันอาจจะดีกว่าก็ได้ใครจะไปรู้ เดิมเลยเนี่ยผมก็ใช้ตัวสารจับใบ ตามท้องตลาดนี่แหละมันสามารถทำให้เปียกผมก็ใช้ปกตินี่แหละก็พ่นไปเออมันก็เปียกดีแต่เวลาเปียกเสร็จแล้วเนี่ยคำว่ามันซึมเนี่ยเวลาเราพ่นไประหว่างมันเปียกกับมันดูดซึมเนี่ยมันมันแยกออกมันมองเห็นอย่างตัวสารจับใบที่ขายท้องตามตลาดทั่วไปเนี่ยมันทำให้ทำให้ใบเปียกแต่ว่าตัวเอฟอสมันทำให้ซึมถ้าคนใช้คนเคยใช้เนี่ยจะรู้เลยตัวเอฟอสเนี่ยใช้มานานแล้ว ใช้มาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นที่ปุ๋ยอินทผลัมส่วนตัวปุ๋ยแกมมาทูกับตัว ซีโฟตัวซีโฟเนี่ยเพิ่งมาใช้กลางฤดูที่เริ่มออกจันทร์เมื่อปีที่แล้วพอดีช่วงนั้นกลางฤดูแล้วก็จะมีหลายสวนเนี่ยมีปัญหาเรื่องแตกบ้างผลเหี่ยวบ้างนะครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วเราก็ไปดูไปศึกษาแล้วก็ไปเจอตัวแกมมาทูกับตัว ซีโฟนะครับแล้วก็เอามาทดลองใช้แอดมินก็แนะนำให้ใช้ให้ลองใช้ดูก็ใช้บวกกันผลตอบรับจะบอกว่ามันดีหลายเจ้าที่เขามาถามอยู่ว่าทำไมใบมันเขียวจังต้องมาดูว่าผมใช้อะไร ตัวซีโฟเนี่ยแอดมินแนะนำว่าป้องกันในลูกแตกส่วนตัวแกมมาทูเนี่ยทำไมผมเอามาใช้คู่กันเลยเพราะว่าผมต้องการบำรุงต้นไปด้วยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งของตัว ป้องกันเชื้อราก็อย่างที่เห็นนะครับตัวมันมันไม่มีเชื้อรา ด่านสุดท้ายก็คือผลเหี่ยวผมใช้ตัวของแกมมาทูใช้สะสมอาหารใช้บำรุงต้นเพราะเป็นปุ๋ยน้ำครับอันนี้ก็จะเป็นผลที่เริ่มเข้าสีแล้วนะอินทผลัมเนี่ยจะเริ่มเข้าสีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากผสมครับแต่ที่สวนเนี่ยเข้าสีก่อนที่สวนจะเริ่มเข้าสีประมาณเก้าสิบวันก็จะเริ่มเหลืองๆแล้ว ต้นเนื้อเยื่อที่เราลงไปเนี่ยต้นทุนเราใช้ต้นทุนปลูกเริ่มแรกสำหรับมือใหม่สามปีที่แล้วเนี่ยที่ผมผมปลูกไปเนี่ยตอนหนึ่งต้นเนี่ยเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองราคาก็เพิ่มขึ้นนะปัจจุบันต้นเนื้อเยื่อที่นำเข้าราคาขายปลีก สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับเฉพาะสายพันธุ์นะครับเฉพาะสายพันธุ์บางสายพันธุ์เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทก็มีที่ผมลงทุนไปเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น กว่าบาทเองทั้งหมดเนี่ยผมลงทุนไปแสนกว่าบาทในการลงทุนครั้งแรกของผมเลยสองปีแปดเดือนผมตัดผลผลิตคืนทุนทั้งหมดอายุต้นของเขาเนี่ยหลังจากที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับในปีแรกก็จะเก็บไปได้อีกยาวนานเลยล่ะคือปลูกครั้งเดียวอยู่ที่การบำรุงรักษาอินทผลัมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอายุเขายืนมากต้นเป็นร้อยปีก็ยังมีเลย